สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ต้มยำปลาทับทิมค่ะ ปลาทับทิมยายทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดนางฟ้านะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ มะเขือเทศ มะนาว พริกขี้หนูตำแล้ว ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีค่ะ น้ำพริกเผา นมจืด ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ เกลือนะคะ เกลือป่น รอให้เครื่องเทศแล้วหอมแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ปลาลงไปนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ อยากจะใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะปลามันสุกง่ายนะคะ ปลากับมะเขือเทศมันสุกง่ายใส่พร้อมกันก็ได้ค่ะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ถ้ามีฟองเราก็จะตักเอาฟองออกนะคะ ใส่เห็ดลงไปนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยนะคะ ผงชูรสนะคะ ช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ปลาเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ ยายเติมเกลืออีกหน่อยค่ะ รู้สึกจางๆเกลือ ปิดเตาเลยค่ะ ใส่นมข้นจืดนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ ยายบีบมะนาวใส่เลยนะคะ ยายจะปรุงในหม้อค่ะ ปรุงทีเดียวเลยค่ะ โรยด้วยผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่ง เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลาทับทิมค่ะ เป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ ทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ